สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าครัวเฮ็ดเมนูอีกแล้วครับ แต่บ่ได้ไปครัวหลังบ้านนะครับเด้อ มาครัวหน้าบ้านเนื่องจากว่าฝนตกแล้วครับเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูต้มยำปลาข่อครับพี่น้อง ต้มยำปลาช่อนนะครับเนาะ ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นตากินบ่นะครับเนาะ สีสันหน้าตามันสิออกมาแบบใด ไปลุ้นนำกันครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม ครับ สำหรับวัตถุดิบก็สิมีนี่นะครับ เนื้อปลาข่อหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ หั่นเรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดขอดเกล็ดหั่นเรียบร้อยนะครับเนาะ แล้วก็สิมีนี่ ข่ากับตะไคร้นะครับเนาะ ข่ากับตะไคร้ครับพี่น้อง แล้วก็มีพริก โขลก โขลกบ่ละเอียดปานใดนะครับเนาะ โขลกใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ แล้วก็สิมีเครื่องปรุงก็สิมีนี่ครับ ผักชี ต้นหอม แล้วก็มะเขือเทศหน่วยหนึ่ง แล้วก็คนอร์รสดีนะครับเนาะ อันนี้คนอร์ต้มยำนะครับเนาะ ส่วนเครื่องส้มผมบ่ใส่นะครับ เครื่องส้มบ่ได้ใส่ เนื่องจากว่า นี่เบิ่งภาพรวม ผมใส่เครื่องส้มมาเรียบร้อยแล้วครับ คืออันนี้ล่ะ คนอร์ครับ คนอร์ต้มยำนะครับเนาะ เครื่องปรุง นี่ครับ ปลาร้า เกลือ ชูรส มีแค่นั้นนะครับเนาะ สำหรับเครื่องปรุงมีอยู่แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดครับพี่น้องครับ ครับ พอเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็ติดเตาได้เลยครับ ติดเตาแล้วก็ใส่นี่ครับ นี่ ข่า ตะไคร้ลงไปนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้นะครับเนาะ นี่พริก ใส่ลงไปครับ จุ่มถ้วยลงไปเลย ล้างนะครับ ใส่ไว้ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับเนาะ แล้วค่อยไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ อ๋อ พี่น้อง ลืมไปครับ ระหว่างรอน้ำเดือด ใส่เกลือจักหน่อยครับ ใส่เกลือ ความนัวของน้ำต้มอยู่ที่เกลือนะครับเนาะ ใส่ไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ แค่นั้นแหละครับ ครับ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่นี่นะครับเนาะ คนอร์ต้มยำ คนอร์ต้มยำนะพี่น้อง สมัยก่อนนี่เฮ็ดกับข้าวนี่แซ่บบ่แซ่บ ขึ้นอยู่กับคนเฮ็ด แต่ว่าสมัยนี้นี่เฮ็ดกับข้าวนี่แซ่บบ่แซ่บ ขึ้นอยู่กับนี่แหละครับ บริษัทคนอร์นะครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนครับ พอน้ำเริ่มเดือด เราก็ใส่ปลาร้าไปจักหน่อยครับ นี่ปลาร้าเนาะ ใส่ลงไปจักหน่อย ผู้ใดบ่มักปลาร้าก็บ่ต้องใส่เด้อครับเด้อ แต่ว่าผมมักปลาร้าเนาะ ผมใส่ลงไปจักหน่อย ส่วนเครื่องส้ม เครื่องส้มนี่บ่ใส่อยู่แล้วนะครับเนาะ เพราะว่าใส่คนอร์ต้มยำไปแล้วครับ คนอร์ต้มยำมันส้ม มันส้มเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ครับ นี่ก็เป็นปลาค่อที่หามาได้นะครับเนาะ ไปหว่านแหมาเองนั่นแหละ พอเห็นว่าน้ำมันเดือดแล้ว เราก็ใส่เนื้อปลาค่อลงไปเลยครับ เอาปลาค่อลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปครับ พอใส่เนื้อปลาค่อไปนะครับ เราบ่ต้องคนนะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิคาวนะครับ ใส่ลงไปเลย มีหัว มีตอนปลาค่อเรียบร้อยครับ พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ พอเห็นเนื้อปลาได้ที่แล้ว มันสุกแล้วเนาะ ใส่นี่ครับ ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเลนหรือว่าขี้เขือครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความนัวให้น้ำนะครับเนาะ ส่วนเครื่องปรุง ปรุงไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ครับพี่น้อง พอใส่ใบมะกรูดกับไอ้บักเขือเทศ บักเขือเลนลงไปเรียบร้อยนะครับ ก็ซิมรสครับพี่น้องบัดนี้ ซิมรสชาติเนาะ ว่ามันรสชาติมันสิออกมาแบบใดเนาะ ขออนุญาตใส่ทรพีเลยครับ ทรพีหรือทัพพีนี่แหละ อู้ รสชาติออกมาเป็นเลยครับพี่น้อง สุดยอด นัว แซ่บ ครับผม ที่นี่จะใส่ นี่ครับ หอมผักชี ผักชีไปเรื่อยนะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย ดับคาวครับ นี่ ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ คนให้มันเข้ากันครับอันนี้ คนให้มันเข้ากัน เป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ต้มยำปลาช่อน ต้มยำปลาค่อ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ รสชาติได้แล้วนะครับเนาะ ทุกอย่างได้เบิดแล้ว ใส่ลงไปเครื่องหอมลงไปเรียบร้อยแล้ว ไปเบิ่งตอนตักเสิร์ฟครับพี่น้องครับ พอปรุงรสชาติเรียบร้อยนะครับ เฮาก็พร้อมตักเสิร์ฟ นี่ครับ ตักเลย ผู้ใดกินหัวนะครับ ผู้ใดกินหัว ผู้คั่วกินไส้ ผู้ใดกินขี้กับขน แต่ว่าผมนี่เป็นทั้งผู้ได้ทั้งผู้คั่ว ผมกินทั้งหัวทั้งไส้ครับ ที่ได้แซ่บๆเนาะ มา มาพี่น้องมา ต้มยำปลาค่อนำกันครับ แซ่บๆครับผม นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับผม ทุกคนพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ